สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชรชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ต้มปลานิลพี่น้อง ต้มยำปลานิล ต้มแบบบ้านๆของน้อง ก็คอยติดตามดูนะครับคุณ FC นี่ก็ปลานิลนะครับ ก็เดือดแล้วนะครับ นี่แล้วก็ใส่กุ้งนะครับ เกลือลงไปนิดนึง ต้มแบบบ้านๆนะพี่น้องเด้อ ก็ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงนะครับ จะได้หอมเนาะ น้ำปลาร้าไปแล้วต้มแบบบ้านๆวันนี้ ต้มแบบบ้านนอกครับพี่น้อง ก็เอาตะไคร้ลงไป มะขามเปียกพี่น้อง ใส่รสดีไป ปลา น้ำโป่งลงไปพี่น้อง น้ำก็เดือดแล้วเนาะ เอาปลาลงไปเลยพี่น้อง ปลาลงไปครับน้ำเดือดแล้ว ก็ต้องคนมันนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันคาวเนาะปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะครับรอให้ปลาสุก โอ้ยฝนกระตกพี่น้อง อ้าวปลาใกล้จะสุกแล้วนะครับ นี่เราก็ใส่ไปเลยครับ พริก ปิดฝาหม้อไว้ก่อนพี่น้อง ฝาหม้อไว้ก่อนเนาะ ว้าว เดือดแล้วพี่น้อง ใส่มะเขือเทศ ใส่ครับใบ ชิมดูก่อนนะครับทีนี้ ยังไงเนาะ รสชาติพอดีหรือยัง ปลาก็สุกแล้วเนาะ แซ่บๆพี่น้อง ปิดไว้อีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอรอให้ปลามันสุกดีก่อน ว้าวสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าวหน้าตาน่ากินไหมครับคุณ FC สุกเรียบร้อยแล้วครับปลา ชิมดูอีกทีหนึ่ง โอ้ ต้มแบบบ้านๆเรานะครับใส่ปลาร้านิดนึง ใส่มะขามเปียกพร้อมพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บมาก ก็พร้อมที่จะตักแล้วนะครับ หิวข้าวแล้ว ปิดไฟครับ สุกแล้ว เอานี่ก่อนเลย นะครับ โอ้ ไงพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เอฟซี ต้มแบบบ้านๆ เฮาละพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ เอฟซี ต้มปลานิลแซ่บๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เอฟซี ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ